ก็
กล่าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมในช่อง Ninjago Gaming
จี
ในวันนี้
ก็
วันนี้มาพูดข้อมูลที่สำคัญมากๆเลยนะครับเราไปดูดีกว่าว่าเป็นข้อมูลอะไรกันเนาะ
ดอก
ซีซั่น 4 มืดมนกว่าซีซั่นก่อนไหมครับ
จับ คิด
เอาไว้เอตอบว่ามืดมนยิ่งกว่าฤดูกาลวิที่วิญญาณของ
คน
ตายทำให้คนเป็นว่างเปล่าหรือคำตอบใช่
ก็
หมายความว่าในซีซั่น
ใน
4นี้จะมีความมืดมนกว่าเดิมที่เคยมีมาตลอด3ซีซั่นแบบนี้นะ
ก็
ก็ไม่ใช่ว่ามังกรมังงาดเนี่ยตลอดซีซั่นนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีความมืดมนนะก็มีความมืดมนและความรุนแรงมากขึ้นนะจากเส้นเก่าเนาะ ก็แน่นอนว่าเมื่อนินจาโกเนี่ยใช่แล้วเป็นการ์ตูนเด็กก็จริงนะเป็นการ์ตูนเด็กและการ์ตูนผู้ใหญ่ใช่ไหมครับตอนนี้ตอนเนี้ยตั้งแต่ขึ้นมามังกรงาดเนี่ยแน่นอนว่ามีความรุนแรงมากขึ้นแล้วก็
ก็ นั่น
ว่าในเส้นที่ 4เนี่ย พอทีมที่เราว่าเอ็นบอกว่าจะมีความมืดมนกว่าเดิมนะผมเชื่อว่าแฟนน่ะก็น่าจะตื่นเต้นมากขึ้นกับความมืดมนตรงนี้เพราะว่าจะมีความแบบ รุนแรงและมีความสนุกมากกว่าเดิมยังไงล่ะ
นะครับ
ก็ในเส้นที่3เนี่ยในก็ถ้าทุกคนจำได้ในเส้นแรกเนาะในเส้นหนึ่งนะที่ลอยนะได้เห็นนิมิตเนาะที่เราได้เห็นหลุมศพของนินจาแต่ละคนเนาะ ก็อาจจะมีการเชื่อมโยงในเส้นที่4นี้ด้วยหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะตรงนี้อาจจะมีการเชื่อมโยงกันในเส้นที่4นี้เนาะนะครับก็แน่นอนว่ามังกรงาเส้น4น่ามีความสนุกอย่างแน่นอน confirm 100% นะครับ
จับ
ผมเองเนาะ
ก็
ผมเนี่ยเริ่มผมรู้เรื่องราวแล้วแหละผมรู้ชื่อตอนของเส้นที่4แล้วก็ เนื้อย่อของเส้นที่4แล้วผมพอพูดไปเลยเนาะผมอ่านแล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกจริงๆแต่ผมขอไม่ spoil อะไรมากกว่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญเหมือนกันตรงนี้นะครับที่มีความมืดมนมากขึ้นในเส้นที่4นี้
แล้ว
ก็มีวิญญาณด้วยเช่นเดียวกันเนาะคนตายนะครับ
ก็
สนุกกว่าในเส้น3แน่นอนในเส้นที่4นี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดเพื่อเป็นการใจให้ผมเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเนาะ
แล้ว
ก็ผมขอฝากกลุ่ม Discord ด้วยนะครับถ้าใครไม่อยากพลาดข้อมูลก่อนใครเนาะก็เข้ามาในกลุ่ม Discord ได้เท่านั้นนะครับผมส่วนนั้นขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดี
ครับ